โอ้โหร้อน ร้อนมากๆครับชมครับสวัสดีครับผม บรรยากาศวันนี้ใช้ได้ทีเดียวนะ วันนี้มีใครหยุดไหมวันนี้ นะครับมีใครหยุดหรือเปล่าวันนี้ วันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับ ทักทายผู้ชมทางบ้านครับวันนี้พร้อมหรือยังครับเตรียมตัวนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่าก็จะเดินทางเข้าป่ากันแล้วนะครับสวัสดีครับผม พร้อมแล้วเนาะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง โอเค พร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อ เตรียมตัวนะครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะครับ นะครับ ร่วมสมทบทุนล่าหาหวยนะครับอ่าร่วมสมทบทุนล่าหาหวยนะครับ กสิกรไทยนะฮะเลขที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด ครับท่านผู้ชมครับ ร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยนะฮะ นะครับเตรียมตัวให้ดีนะฮะเตรียมตัวให้ดีนะครับ เตรียมตัวเตรียมตัวนะฮะ นะครับใครที่นะฮะจะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยก็สามารถโอนมาที่กสิกรนะฮะเลขที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด ครับชมครับนะฮะเดี๋ยวเย็นๆเราจะเดินทางเข้าป่ากันแล้วนะครับ เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวให้ดีนะครับอย่าพลาดนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะกับวิธีปลุกพระขอตัวเลขเอามาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับผม ภาพภาพกลับไหม เนี่ยนะฮะ เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คก่อนภาพกลับกับพี่แมนเออภาพกลับใช่ไหม อ๋อ โอเคภาพภาพกลับหัว โอเคภาพกลับหัว ภาพกลับหัว โอเคอย่างนี้ได้ไหม นะโอเคนะฮะทุกผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะฮะ ใครที่จะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยก็นะครับร่วมมาได้นะครับที่นี่เลยนะฮะธนาคารกสิกรไทยนะครับผมสำหรับการร่วมสมทบทุนนะครับ ธนาคารกสิกรไทยเลขที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด นะครับ ทุกๆการร่วมบุญ หนึ่งพัน ทุกๆการโอนสมทบทุน หนึ่งพัน บาทได้ลูกแก้วหนึ่งองค์ครับ ทุกๆการร่วมสมทบทุน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะฮะ หนึ่งพัน บาทได้ลูกแก้วหนึ่งองค์นะฮะ สองพัน บาทได้ลูกแก้วสององค์ครับผู้ชมครับ อ่านะครับก็นะครับเล็กๆน้อยๆจากทีมงานนะฮะ ทุกๆการร่วมบุญนะครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะร่วมสมทบทุนนะครับ ให้ลูกแก้วหนึ่งองค์นะครับ ใครที่จะร่วม สมทบทุนรายการล่าหาหวยก็ร่วมมาตามกำลังของตัวเองนะฮะสำหรับวันนี้อย่าพลาดกับตัวเลขนะฮะ อย่าพลาดนะครับกับวิธีปลุกพระค่ำคืนนี้นะฮะเป็นวันพระที่แบบว่าเข้มขลังมากนะฮะเป็นวันแรมสิบห้าค่ำไม่ได้มีกันง่ายๆนะฮะ อ่าไม่ได้มีทุกปีด้วยนะฮะจะมีเป็นบางปีเท่านั้นนะฮะปกติแรมเนี่ย ข้างแรมจะมีแค่สิบสี่ค่ำสูงสุดใช่ไหมนะฮะปกติถ้าเป็นข้างแรมหรือว่าคืนเดือนมืดเนี่ยจะมีแค่สิบสี่ค่ำนะครับแรมสิบสี่ค่ำนะฮะแต่ปีนี้แปลกมากก็คือแรมสิบห้าค่ำนะฮะวันนี้เป็นวันคืนเดือนมืดแรมสิบห้าค่ำด้วยนะฮะ โอเคเลยท่านผู้ชมนะฮะถือว่า ครบวงจรนะฮะเป็นวันพระใหญ่ด้วยเนาะ บรรยากาศก็จะร้อนๆหน่อยหมุนใช่ไหมยังหมุนอยู่ใช่ไหมเอ เน็ตเป็นอะไรเนี่ยนะฮะมีปัญหาบ่อยเหลือเกินนะ นะครับ ใครจะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยนะฮะสามารถโอนมาที่ธนาคารกสิกรนะครับเลขที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด นะครับ ทุกๆการร่วมสมทบทุน หนึ่งพัน บาทได้ลูกแก้วหนึ่งองค์นะครับ ทุกๆการร่วมสมทบทุนนะฮะรายการล่าหาหวย หนึ่งพัน บาทได้ลูกแก้วหนึ่งองค์นะฮะที่โอนมากสิกรนะฮะ หนึ่งพัน บาทได้ลูกแก้วหนึ่งองค์นะฮะใครที่ นะครับ โอนมาแล้วก็ทักส่งสลิปไปหาไลน์ส่วนตัวของแอดมินนะฮะแอดมินแมนแอดมินแทนก็ได้ครับผมนะฮะแต่อย่าส่งเข้าไปในกลุ่ม Open Chat นะฮะ นะครับใครส่งเข้าไปจะบล็อกเลยนะฮะบอกแล้วอย่าส่งเข้าไปมันอันตรายนะฮะข้อมูลส่วนตัวของคุณนะครับ อันตรายมากๆนะฮะอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง อย่าเสี่ยงเชียวนะ ใช่ไหม สวัสดีห้าร้อยห้าสิบเจ็ดท่านนะครับเดี๋ยว เย็นๆก็จะได้เห็นวิธีปลุกพระกันแล้วนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูก็เตรียมตัวเข้ามาดูกันนะฮะอ่าโอเค ขออย่าอั้นใช่ไหมเอาช่วยกันภาวนาอย่าให้อั้นมาอย่าให้ไปตรงที่อื่นมาอย่าให้ที่อื่นก๊อปไปนะ อย่าให้ที่อื่นก๊อปไปนะฮะอย่าให้ที่อื่นก๊อปไปอย่าให้ดังนะฮะอย่าให้ดังจะได้ไม่อั้นเนาะโอเคเนาะ อาจะได้ไม่อั้นกันทีเดียว โอเคขอแค่อย่าอั้นอะนะฮะ ถ้าพร้อมกันก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะไปเตรียมตัวนะฮะ เตรียมเข้าป่ากันนะฮะท่านผู้ชมก็รอเย็นๆเตรียมรับชมกันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปทำงานวันนี้เป็นวันหยุดก็โอเคเลย อ่าโอเคนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนครับหลายคนเพิ่งเข้ามาสวัสดีครับ พร้อมแล้วกดเก้ามาครับพร้อมแล้วกดเก้ามากดเก้ามา อ่าบอก ยังหล่อเหมือนเดิมขอบคุณมากๆครับผมนะฮะโอเคขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆโอเคนะหลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังใจเตรียมตัวนะเปิดร้านดูรอชมค่ะโอเคนะประดวงนะ นะฮะตัดผมจนเพลินเลยทุกวันนี้นะฮะลูกค้าเข้าเยอะมากๆตั้งแต่บูชาองค์ปู่ไปนะครับ นะไม่ได้พักกันเลยนะ โอเค สวัสดีครับหลายๆคนนะฮะ อ่าโอเคสวัสดีครับโอเคขอบคุณทุกคนมากสวัสดีหกร้อยยี่สิบเอ็ดคนตอนนี้นะครับเตรียมตัวนะฮะรับชมพิธีปลุกพระของค่ำคืนนี้พร้อมกันก็กดเก้ามานะฮะ โอเคหลายคนก็เตรียมตัวกันนะฮะขอบคุณมากนะฮะ ทำงานอยู่ค่ะโอเคครับผมสวัสดีแอดพร้อมค่ะโอเคทุกคนพร้อมอ่ะเก้าเก้าเก้านะฮะ โอเคนะฮะจากออสเตรเลียนะฮะสวัสดีครับผมนะฮะ ก็เตรียมตัวกันเข้ามานะฮะทุกผู้ชมครับเย็นๆเจอกันแน่นอนนะฮะก็ติดจอไว้เลยนะฮะอย่าพลาดนะฮะ ไม่น่าจะอั้นหรอกงวดนี้ทุกชมครับไม่น่าจะอั้นนะงวดนี้นะ สวัสดีครับช่างจ่อยครับสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับอ่า ทักทายผู้ชมทางบ้านนะฮะจากกทมก็เตรียมตัวเข้ามาจากสกลก็มีอ่ะนะครับเย็นๆเจอกันสวัสดีเจ็ดร้อยคนนะครับ สวัสดีเจ็ดร้อยสิบแปดท่านตอนนี้นะฮะโอเค ชัดแจ๋วนะชัดแจ๋วนะ ชัดแจ๋วนะฮะ ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว โอเครับชมจากพนมไพรนะฮะสวัสดีด้วยนะครับรับชมจากพนมไพร สวัสดีด้วยนะฮะ นะครับใครที่จะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยนะฮะ สมทบทุนวิธีปลูกพระก็สามารถร่วมมาที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด ครับทุกผู้ชมครับนะฮะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยนะฮะโอนมาที่กสิกรไทยนะฮะ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด นะฮะทุกๆการร่วม สมทบทุนมานะฮะ หนึ่งพัน บาทจะได้ลูกแก้วนะฮะมหาบารมีหนึ่งองค์นะครับ ทุกๆการร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยมา หนึ่งพัน บาทนะครับจะได้ลูกแก้วมหาบารมีหนึ่งองค์รุ่นพิเศษนะฮะ นะครับให้โชคให้ลาภร่ำรวยค้าขายดีนะฮะบารมีลูกแก้วองค์ปู่นะครับ สาธุสาธุขอให้ปู่เมตตาให้สามตรงๆสาธุครับผมนะฮะ โอเคนะครับ นะครับก็ติดตามกันเข้ามานะครับ เย็นๆก็เจอกันอยู่เรื่อยๆแหละ ไม่ข้ามโฆษณาค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับนะฮะสำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณมากๆขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวยนะฮะขอให้ถูกหวย นะฮะโอเคผมเขียนเขียนชื่อไปด้วยนะฮะ ชัยชุมพลนะครับชมครับ เขียนตัวหนังสือไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะชัยชุมพลนะฮะผู้ชมครับชื่อจริงชัยชุมพลโคตรเมตรีนะฮะไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณมากครับนะ ไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณมากครับผมนะฮะคุณจันคุณจริคุณจรินนะฮะโอเคนะฮะขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมแล้วกันนะฮะทุกๆการร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยมา หนึ่งพัน บาทจะได้ลูกแก้วมหาบารมีรุ่นพิเศษหนึ่งองค์นะครับ เอาไปเพื่อความเป็นมงคลเอาไปเสริมบารมีเอาไปเสริมดวงเอาไปเสริมโชคลาภนะครับคุณสมปองนะครับไม่กดข้ามค่ะโอเคขอบคุณมากครับผมนะฮะสวัสดีทุกชมทางบ้านกันด้วยนะฮะ นะครับหลายๆคนเข้ามารับชมแล้วนะฮะติดตามไว้เลย กดติดสถานการณ์ไว้นะครับกดติดไว้อย่าพลาดตอนเย็นนี้นะฮะไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะฮะ รับชมจากต่างประเทศก็มาโอเคไม่กดข้ามโฆษณาค่ะไม่กดข้ามค่ะขอบคุณมากๆครับโอเคนะฮะทุกชมครับ สวัสดีทุกชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะฮะก็เตรียมตัวกันต่อไปเลยเรื่อยๆนะปังๆงวดนี้ปังๆนะฮะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะเตรียมตัวกันเลยนะฮะ อ่า ใครไม่ดู อาจจะพลาดนะฮะ ดีไม่ดีไลฟ์สดจบนะฮะได้ตัวเลขแล้วลบวิดีโอเลยนะ ดังนั้นรีบเข้ามาดูอย่าพลาดนะฮะอาจจะลบนะ เพื่อป้องกันนะอาจจะลบนะ นะครับเพื่อป้องกันนะฮะเลขอั้นนะฮะไลฟ์สดจบ อาจจะลบวิดีโอเลยนะฮะไม่แน่นะครับ ไลฟ์สดจบอาจจะลบวิดีโอเลยครับไม่แน่นะครับใครที่ไม่ ไม่รอติดตามไลฟ์สดนี้ฮะ คุณอาจจะพลาดนะฮะถ้าไม่เข้าไปติดตามเลยนะฮะฉะนั้นเวลาหนึ่งทุ่มเจอกันห้ามพลาดเลยท่านผู้ชมนะครับห้ามพลาดนะฮะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะ อาจจะไลฟ์สดแล้วได้ตัวเลขแล้วทีมงานลบวิดีโอทิ้งไปนะฮะ คุณจะมาดูย้อนหลังไม่ได้นะฮะต้องบอกไว้เลยครับฉะนั้นรีบเข้ามาดูนะฮะหนึ่งทุ่มเจอกันวันนี้นะครับ โอเคหลายคนก็เตรียมตัวกันพร้อมกันเข้ามานะฮะ ไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณมากๆครับสวัสดีแปดร้อยคนตอนนี้กันด้วยนะฮะทักทายท่านผู้ชมทางบ้านอยู่เรื่อยๆดีค่ะลบเลยค่ะอ่าโอเคหลายคนก็ พร้อมใจกันเข้ามา เห็นด้วยลบเลยนะฮะพร้อมชมค่ะแอดนะฮะปูเสือรอโอเคประดวงนะฮะทุกคน อ่านะครับ ไลฟ์สดจดอาจจะลบเลยนะฮะอาจจะลบนะครับเดี๋ยวปรึกษาทีมงานก่อนนะฮะถ้า ยังไงนะฮะต้องประชุมกันอีกทีหนึ่งนะฮะอาจจะลบนะฮะใครที่อาจจะใครที่อาจจะไม่เข้ามาตอนทุ่มหนึ่งอาจจะพลาดก็คือคุณอาจจะพลาดเลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะฮะ ฉะนั้นห้ามพลาดนะฮะเข้ามารับชมกันนะให้ดีๆนะฮะเตรียมตัวกันให้ดีๆนะฮะเจอกันหนึ่งทุ่มสวัสดีคุณกรณ์ครับสวัสดีครับไม่กดข้ามโฆษณาครับแม่มณีสวัสดีครับผมนะฮะ แม่มณีที่เป็นข่าวปะเนี่ยไม่นะใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ โอเค อ่า ดีค่ะลบเลยค่ะจะได้ไม่อั้นอ่านะฮะใครที่มาช้าอาจจะพลาดนะ เพราะมีคนเอาไปแอบอ้างปู่เลยไม่ให้ออกตรงๆใช่ครับผมมีคนเอาไปแอบอ้างเยอะแล้วไม่ทำบุญสร้างปู่เลยนะฮะ เอาไปแอบอ้างเพื่อหาผลประโยชน์นะฮะแต่ไม่ได้ทำบุญสร้างปู่เลยนะฮะ นะครับปู่ก็เลยต้องขยับออกนะครับอ่า นะครับจะมาลักษณะแอบแฝงแบบนี้ไม่ได้นะฮะมันมันไม่ใช่นะฮะ นะครับ ภาษาอีสานน่ะจะมาหาแอมแปะนะนะพี่น้องนะฮะ ภาษาอีสานเขาจะบอกว่ามาแอมแปะน้ำกันนะนะปู่เพิ่นเลยบ่ให้นะครับ บ่ได้สร้างบ่ได้ซอยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดร่วมน้ำเพิ่น นะแต่ว่ามาสิมาเอาตัวเลขเพิ่นไปเพิ่นก็ได้บ่ให้มาแอมแปะนะนะเห็นด้วยค่ะ แอดเมื่อกี้ดูโฆษณาจนจบเลยโอ้ขอบคุณมากครับผม น่ารักจริงเชียวนะฮะ มีคนเอาไปแอบอ้างเยอะนะฮะปู่ก็เลยไม่ให้นะฮะ เขาเลยมีปู่แม่ตาสาธุครับผมนะฮะโอเค นะครับ ปลูกพระช่องไหนวันนี้ปลูกช่องสมาคมหวยแห่งประเทศไทยครับผมช่องนี้แหละช่องที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แหละสวัสดีเก้าร้อยสามสิบหกคนตอนนี้ครับสวัสดีครับ นะ ได้หลายช่องได้หลายได้หลายช่องที่เอาไปแอบอ้างนะฮะได้หลายกลุ่มที่เอาไปแอบอ้างนะฮะว่าเป็นเลขของตัวเองซึ่งมันเป็นการผิดนะฮะจากหลักความจริงนะฮะก็เป็นการมุสานะฮะไปพูดโกหกแล้วแหละ เป็นการพูดโกหกไปแอบอ้างว่าเป็นเลขของตัวเองนะฮะปู่ท่านก็เลยไม่ให้นะฮะงวดที่ผ่านมาก็เลยไม่ให้ตรงๆนะฮะ นะครับ ปู่ท่าน เป็นเทพอยู่บนสวรรค์ท่านโอ้ย มองแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะฮะ นะว่าใครเป็นยังไง จะมาแอบอ้างง่ายๆท่านก็คงไม่ให้นะฮะ จะมาแอมแปะน้ำกันง่ายๆเพิ่นก็บ่ให้นะปู่เนาะเพิ่นก็ให้แต่ลูกหลานเพิ่นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้แต่ลูกแต่หลานเพิ่นล่ะผู้ที่ร่วมสร้างน้ำเพิ่น นะครับเพิ่นสิให้โชคแต่ลูกแต่หลานเพิ่นผู้ที่ร่วมสร้างน้ำเพิ่นล่ะผู้ใดมาแอมแปะเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นก็ เครียดหนี อ่าเพิ่นก็เครียดหนีดึงหนีจูงหนี เขือออกเพิ่นก็เขือออกนะฮะเพิ่นบ่ให้นะครับอ่ามัน บ่ได้มาร่วมน้ำเพิ่นบ่ได้มาสร้างบารมีน้ำเพิ่น นะมาแอมแปะน้ำเพิ่นนะเพิ่นก็บ่ให้นะ เพิ่นก็เป็นเทพที่มีความเมตตาและก็มีความสัตย์จริงนะฮะ มีความสัตย์จริงนะครับแอมแปะเว้าอีสานลึกคักเว้าภาษาลึกคักนะแอมแปะนะ มาแอมแปะน้ำกันนะพี่น้องอ่ะสวัสดีครับนะมันเป็นมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะฮะนะคำว่าแอมแปะเนี่ยมันเป็นแบบเป็นกระบวนการกริยาเลยนะ อ่าเป็นลักษณะ เป็นลักษณะไอ้เรียกยังไงดีอะคำว่าแอมแปะแอมแปะ หมายถึงมา มาฉาบฉวยเอาผลงาน เอาเรื่องราวของคนอื่นไปเป็นของตัวเองไปแอบอ้าง ไปโกหกหลอกลวงอุ้ยมันรวมในนั้นหมดเลยนะคำว่าแอมแปะนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะทำไมวันนี้คำมันลึกซึ้งจังเลยอะ โอเคนะครับ ก็เอาวันนี้ถือว่า ภาษาอีสานมันละคำด้วยทุกผู้ชมครับนะฮะโอเคก็จะประมาณนั้นแหละทุกผู้ชมครับ ก็นะฮะจะพาทุกผู้ชมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวก็จะมีบุญใหญ่หลายๆอย่างนะฮะก็น่าจะมีเพิ่มเติมนะฮะ ในช่วงก่อนเข้าพรรษาและช่วงในพรรษาด้วยนะฮะครูบาอาจารย์จะพาทำบุญ ผมก็จะแจ้งเรื่อยๆนะฮะถ้ามีบุญอะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอเคนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะจะไม่การถูกหวยโดยเบอร์เนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญนะฮะที่จะมาบังเอิญถูกนะฮะบังเอิญฟุกไม่มีนะฮะท่านผู้ชม ไม่มีบังเอิญฟุกนะฮะ ไม่มีว่าบังเอิญปลูกต้นมะม่วงลูกออกมาเป็นต้นเป็นผลลำไยมันไม่ใช่บังเอิญอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับมันไม่มีความบังเอิญเป็นไปไม่ได้นะที่ปลูกต้นมะม่วงบังเอิญลูกออกมาจะเป็นลูกมะพร้าวจะเป็นลูกสับปะรดอย่างนั้นเป็นเป็นไปไม่ได้นะฮะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะฮะ อ่าไม่มีความบังเอิญนะครับ การที่จะมีบุญนะฮะถูกหวยโดยเบอร์ได้นั้นนะฮะเป็นบุญของเราเป็นดวงของเรามานะฮะทำมานะฮะอาจจะสอดคล้องกับองค์ปู่เคยเป็นลูกเป็นหลานท่านเคยทำบุญร่วมกับท่านมาก็สอดคล้องกันนะฮะท่านให้พวกเราแล้วก็มีดวงสมพงษ์กันนะฮะมีบุญสมพงษ์กันก็เกื้อหนุนกันพามีโชคมีลาภไปด้วยกันนะฮะแต่คนที่ไม่ใช่ นะฮะไม่ใช่ลูกหลานไม่เคยร่วมสร้างกันมานะฮะไม่ร่วมทำบุญนะฮะก็จะไม่มีส่วนในบุญนี้นะฮะก็จะไม่ถูกนะฮะนะครับก็จะไม่ถูกนะฮะไม่ได้โชคตรงนี้ไปนะฮะไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะฮะ ถ้าเกิดล้วนมีบุญเก่านะฮะเข้ามาสมทบนะทำให้ถูกหวยเดเบอร์กับปู่แล้วนะฮะแต่ไม่ร่วมสร้างไม่ต่อยอดเสริมบุญไปอีกนะฮะครั้งต่อๆไปบุญนั้นก็หมดนะฮะ ไม่เพิ่มเติมนะฮะฉาบฉวยเอออันนี้พูดถูกเป็นการฉาบฉวยผลงานของคนอื่นไปแอบอ้างว่าเป็นของตัวเองแอมแปะอันนี้ก็แปลความหมายถูกต้องครับประดวงครับแอมแปะนะฮะแอมแปะคือฉาบฉวยผลงานนะฮะอันนั้นก็แปลถูกนะฮะ มันเอาไปใช้ได้ในหลายกรณีแอมแปะนะฮะ อ่า เช่นบุคคลหนึ่ง สมัยก่อนก็มีการแอมแปะนะฮะ พ่อใหญ่ดำนะฮะถางที่ไว้นะฮะพ่อใหญ่แดงนะฮะ เอาที่เปล่าที่ถางไว้นั้นไปขึ้นเป็นโฉนดของตัวเองอันนี้ก็แอมแปะนะ พ่อใหญ่แดงอ่าสมมติว่าพ่อใหญ่แดงถางปลาไว้นะฮะ อ่าพ่อใหญ่ดำเห็นทีมันแปลนเราก็เอาไปขึ้นเป็น โฉนด นะฮะไปขึ้นเป็นสปกของเจ้าของอ่าแอมแปะเอาแบบนี้ก็มีนะฮะแอมแปะ นะ แอมแปะแอมแปะ นะ เอ่อ โอเคทุกผู้ชมครับชุบมือเปิบอ่ะอันนี้ถูกต้องอ่ะชุบมือเปิบนะฮะอันนี้ก็แปลมันเป็นมันแปลได้หลายความหมายนะฮะมันเอาไปใช้ได้หลายประโยคเชื่อมในหลายประโยคนะฮะที่เป็นการฉาบฉวยที่เป็นการแย่งชิงแบบ แบบอย่างนั้นนะนะ โอเคทุกผู้ชมครับก็จะประมาณนี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัว เตรียมเสบียงต่างๆนะฮะเพื่อสำหรับการเดินป่าของค่ำคืนนี้ทุกผู้ชมก็เตรียมตัวให้ดีแล้วกันนะฮะมาแจ้งข่าวการ confirm นะฮะมา confirm เรื่องราวของวันตอนเย็นนี้นะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวนะฮะ ร้อนมาก แอดแบนพูดถูกจังค่ะอ่าโอเคนะฮะขอให้ทุกคนนะฮะถูกหวยนะฮะที่เป็นลูกหลานหลวงปู่ร่วมสร้างหลวงปู่ขอให้ถูกหวยตามกำลังบุญของตัวเองนะครับสาธุสาธุนะฮะขอให้ตัวเลขมีความชัดเจนสามตรงๆของงวดหนึ่งกรกฎาคมนะฮะปรากฏขึ้นเย็นนี้นะฮะติดตามกันแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะช่วงเวลานี้เดี๋ยวผมพักเบรกไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันเย็นๆนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม